สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการก้าวทันโรคไลฟ์นะคะ ครั้งที่ สิบเจ็ด แล้ววันนี้ เพื่อเป็นการต้อนรับลมหนาวที่กำลังเข้ามานะคะ มา celebrate กันดีมากเลยเนอะช่วงนี้อากาศดีมาก
แน่ใจนะว่าเราจะหนาว
เฮ้ย มันเริ่มเย็นอยู่นะ สองสามวันนี้นี่ดีมากเลยอากาศดีนะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของลมหนาวนะคะ นั่นก็คือปกป้องลูกรักจากไวรัสไวรัสนะคะ ไวปลายฝนต้นหนาว ซึ่งคนที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ก็คือใครคะหวาน
อืม อืม การปกป้องลูกน้อย ทีนี้เราแขกรับเชิญก็จะเป็นกุมารแพทย์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคทางเดินหายใจ คุณหมอนงนภัส เก้าเอี้ยน หรือว่าคุณหมอออมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้อนรับสู่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ก้าวทันโรคไลฟ์อีกครั้ง
ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม นี่ อาร์ เอส วี วันนี้ก็คงจะมีคนที่เห็นหัวข้อแล้วล่ะว่าอาร์ เอส วีอาร์
อืม
เอส วี ตกลงมันคืออะไรนะคะ
ค่ะ ก็จริงๆเอ่อในช่วงฤดูหนาวนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เด็กๆก็สามารถติดเชื้อหวัดได้หลายชนิดนะคะ
อืม
ค่ะ
แต่วันนี้ที่คุณหมอจะพูดถึงก็คือตัวเจ้าเชื้อไวรัส
คุณป้าหมอ
อาร์เอสวี
อืม
คุณป้าหมอของน้องๆ
นะคะ ซึ่งเป็นเชื้อที่พบได้บ่อย
<laughs>
แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กๆต้องมาตรวจที่โรงพยาบาล
ค่ะ
รวมถึงมานอนที่โรงพยาบาล
อ่าฮะ
เอ่อตัวไวรัส RSV นะคะ มีชื่อเต็มเต็มว่า Respiratory Syncytial Virus
อื
นะคะ ซึ่งเป็นไวรัสที่ทำให้เกิด
มค่ะ
อืม
การติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ
คิดแล้ว
อ่าฮะ
นะคะ อาจจะทำให้เป็นได้ตั้งแต่เป็นหวัดธรรมดา เป็นหลอดลมอักเสบ
ค่ะ
หรือถ้ามีอาการรุนแรงก็เป็นได้ถึงปอดบวมนะคะ
อ่าฮะ อือฮึ
ซึ่งก็ในประเทศไทยมักจะระบาดในช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาวนี่แหละนะคะ
อ๋อนี่เองค่ะช่วงนี้ก็ได้ยินบ่อยๆนะคะจริงๆทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะ
อ่า ใช่ค่ะ
เด็กผู้ใหญ่เราก็เห็นมา admit เหมือนกันในโรค อาร์ เอส
ค่ะ
วี
ค่ะ
นะคะ
อืม
ก็ RSV จริงๆสามารถเอ่อเป็นได้ทั้งในเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะแต่ในกลุ่มเด็กเล็กหรือเด็กช่วงทารกจนถึงวัยอนุบาลเนี่ยจะเป็นช่วงที่พบได้บ่อยที่สุดนะคะ
อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มเด็กเล็กก็อาจจะทำให้มีอาการรุนแรงหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนได้ง่ายค่ะ
อ่า ก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันเราลืมของแจกของเรากันหรือเปล่าคะ
แง่
ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเนี่ย อย่าคิดจะทำแล้วค่ะ เอ๊ะนั่งเงียบเงียบบัตรสตาร์บัคของเรานะคะ เช่นเคยสำหรับผู้ที่แชร์เป็น Public นะคะ เราจะมีบัตรสตาร์บัคให้เป็นจำนวนสามใบนะคะ
นี่ คือจับอยู่ในมือแต่ว่าดาวเพิ่งเห็นว่าหวานเงียบมากใช่ไหมหวานอุตส่าห์แบบเนียนๆผ่านๆไป
อืมเห็นนิ่งไปนิ่งไป เอ๊ะทำไมมันข้ามไปนะ เรื่องของบัตรสตาร์บัคของเรา
อุตส่าห์ทำตัวกลมกลืนนะคะ
ค่ะ
เหมือนวันนี้ที่ดาวเนี่ยทำตัวกลมกลืนกับยีราฟที่เป็นฉากหลังมาก วันนี้ฉากหลังเราน่ารักสังเกตไหม
ใช่ ใช่ แน่นอนวันนี้เราแบบเรื่องจากมาคุยเรื่อง topic เด็กๆไงดิฉันก็แบบว่านิดนึงถักวงถักเปียเป็นเอลซ่า
แล้วหวานก็เก็บใส่กระเป๋า
แล้วก็ต้องแบบสีสันสดใสขึ้นอะไรอย่างงี้
อืม คือสามใบนะคะ บัตรสตาร์บัคเหมือนอย่างอาทิตย์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ใครที่ได้รางวัลนี่อย่าลืมเข้าไปเช็คด้วยนะคะ ในโพสต์ที่เราโพสต์ขึ้นมาเมื่อวาน
อืมใช่
อันนี้ก็ใครที่แชร์ออกไปเป็น Public นะคะ
ค่ะ
เราก็จะสุ่มขึ้นมาแล้วก็สามร้อย
ใช่
บาทได้ไป
เรามีเวลาให้แชร์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์นะคะ
อืม
อย่าลืมถ้าแชร์เป็น Public เราก็จะสุ่มเลือกผู้ที่โชคดีมา
เดี๋ยวขอแชร์นะบัตรนาวเลย
อ้ายไม่ได้มั้ง
คือมันไม่ใช่ว่าใครก่อนได้ก่อนนะคะ เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยยอดแชร์ของเราก็จะเกินจำนวนรางวัล
อืม ใช
เพราะฉะนั้น่เราก็จะสุ่มขึ้นมานะ
อืม
โอเคค่ะ
คะ
ถัดจากของแจกเรามาเข้าเนื้อหากันต่อ
เก็บค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เรื่องของอาการล่ะคะอาร์
เจ็บปวด
เอส วี อาร์ เอส วี เนี่ย เมื่อกี้บอกว่าอาการของเด็กกับผู้ใหญ่จะต่างกัน อาการส่วนใหญ่ที่มาในในเด็ก เด็กเล็กกับเด็กโต อาการเป็นยังไงบ้างคะ แล้วมันต่างจากหวัดทั่วไปยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ อาร์ เอส วี นะคะ ก็จะสามารถทำให้เด็กๆเนี่ยมีอาการช่วงแรกเนี่ยคล้ายกับเป็นเหมือนหวัดธรรมดาในช่วง
อ่าฮะ ค่ะ
หนึ่งถึงสาม วันแรกอาจจะมีอาการไข้
อืม
อือฮึ
น้ำมูก มีเสมหะไอ
จ้ะ
นะคะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ เอ่อ อาร์ เอส วี เนี่ยมีอาการแตกต่างจากเชื้อหวัดธรรมดาก็คือมักจะมีภาวะเสมหะเยอะเสมหะข้นเหนียืวนะคะ
ค่ะ อ มค่ะ
เด็กๆก็อาจจะไอค่อนข้างเยอะ หรืออาจจะมีลักษณะไอติดกันเป็นชุดๆ มีหายใจเสียงดังวีด
อืม ค่ะ
หรือมีลักษณะหายใจเร็ว หายใจเหนื่อยหอบ
อ๋อ
บางคนอาจจะมีเรื่องของจมูกบานหรือว่าหน้าอกบุ๋มนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้บางคนก็อาจจะมีอาการกระสับกระส่าย
อือฮึ
กินข้าวไม่ได้ หรือว่าดูซึมลง
ค่ะ ก็คืออาการดูแย่กว่าหวัดทั่วไป
ถ้าเกิดใช่ ใช่ ถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะต้องสันนิษฐานว่าอาจจะเป็น
ค่ะ
อาร์ เอส วี หรือเปล่านะ
อ๋
คือเหมือนไม่ใช่หวัด
คะ
อ
ธรรมดาแล้วแหละ
ใช่
โอเค ก็
อืม
ค่ะ
คืออาการส่วนใหญ่ที่มาแสดงที่มันหนักกว่าหวัดธรรมดาคือเหมือนจะเป็นอาการของทางเดินหายใจส่วนล่างก็คือหลอดลมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค ก็คือมีอาการหายใจวีดได้ถึงแม้เด็กจะไม่เคยมีหอบหืดมาก่อน
ใช่ค่ะแล้วก็
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ในอาการของเด็กกับผู้ใหญ่ก็จะมีความแตกต่างกัน
ค่ะ อ่า ค่ะยังไงเอ่ย
ในผู้ใหญ่อาจจะเป็นเหมือนหวัดธรรมดาแต่ว่าใช้เวลาในการหายนานนิดนึง
อือฮึ
อาจจะหนึ่งถึงสอง
ค่ะ
สัปดาห์
ค่ะ
เสมหะอาจจะเหนียว
โอ้
แล้วก็ไออาจจะเยอะกว่าเป็นหวัดธรรมดาทั่วไป
ค่ะ อ่าฮะ
แต่โดยรวมและส่วนใหญ่ผู้ใหญ่มักจะไม่ค่อยมีอาการรุนแรงมักจะไม่จำเป็นต้องแอดมิด
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นบางทีผู้ใหญ่เองก็ไม่ทราบว่าตัวเองกำลัง
อืม นั่น
อ๋
ติดเชื้อนี้นะ
สิ คือจริงๆอาจ
อ
คะ
จะเคยติดไปแล้วก็ได้
ใช
ใช่
แต่ว่าไม่รู้ใช่
่
ใช
อืม นึกว่าเป็นห่วัดธรรมดาแต่เอ๊ะหายหายนานหายช้าจังอะไรอย่างงี้
ไหม
ค่ะแล้วก็ใน
ใช่ไหมคะ
อืม
เด็กเล็กที่สำคัญก็คือ เนื่องจากเขาจะมีทางเดินหายใจค่อนข้างเล็ก รวมถึงยังไอได้ไม่มีประสิทธิภาพ
อือฮึ
อ๋อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถมีภาวะเสมหะที่เยอะมาอุดตัน
เสลดก็เยอะๆอืม
อ่าฮะ
ทางเดินหายใจ มาอุดตันหลอดลม ทำให้เขาหายใจได้ไม่เต็มที่รวมถึงทำให้มีอาการหอบเหนื่อย
ค่ะ
หรือว่าหายใจไม่ไหวนะคะ
อืม ค่ะ
เริ่มฟังดูซีเรียส
ก็จะมีอ่า ก็จะมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆค่อนข้างง่ายมากกว่า
ใช่ ค่ะ
อืม
ผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ
เหมือนซีเรียสเหมือนกันนะทีนี้ถ้าเกิดเราเจอว่าลูกหลาน
ใช่
ใครก็แล้วแต่เราออกมาแบบเหมือนเป็นหวัด แต่ว่าเฮ้ยเสลดเยอะไอเยอะจังเลย
อ่า ค่ะ
จริงๆแล้วมันคือจุดไหนคะที่เราควรจะมาโรงพยาบาลเถอะ
อ่าก็ถ้าเกิดว่าลูกหลานเราเห็นว่าเริ่มมีลักษณะของอาการไอค่อนข้างเยอะไอติดกันเป็นชุดๆนะคะ
อืม
ดูแล้วเขาดูเริ่มมีอาการเหนื่อย มีหายใจเร็วหอบเหนื่อย
ค่ะ
หายใจคลืดคราด หรือหายใจเสียงดังวีด
อืม
ดูหน้าอกบุ๋ม จมูกบานนะคะ
อ่า
หรือว่าปากเขียว
อืม
หรือปลายเล็บม่วง
ค่ะ
นั่นคือเริ่มออกซิเจน
อันนี้อาจจะ มี
เริ่ม
ต่ำแล้ว
อาการของออกซิเจนในเลือดต่ำ
แย่แล้ว อืม
อืม
นะคะ ก็ควรจะพามาโรงพยาบาล
ค่ะ
นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าในเด็กที่ไข้สูงหรือว่ารับประทานอาหารรับประทานน้ำไม่ได้
ค่ะ
มีอาการของการขาดน้ำ เช่นมีลักษณะร้องไห้ไม่มีน้ำตา
อืม
อืม
ปัสสาวะออกน้อย
อ๋อคือแห้งมากแล้วอืม
ใช่หรือหน้าเอ่อกระหม่อมบุ๋มหรือว่าเอ่อมีลักษณะ
ค่ะ
แบบเด็กเล็กใช่ไหม
ตาโหล อ่า
อ่า
เด็กเล็กที่กระหม่อมมันยังเปิดอยู่อืม
ใช่ค่ะอันนี้ก็แสดงว่าขาดน้ำมากพอสมควรก็ควรที่จะพามาโรงพยาบาล
อืม
หรือบางทีเขาอาจจะดูซึมลง
ค่ะ
หรือดูงอแงกระสับกระส่าย
อ่า ค่ะ
ถ้ามีอาการอย่างนี้ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่พามาตรวจนะ
อืม
อืมค่ะ
คะ
วันนี้รู้สึกว่าทั้งไลค์ทั้ง love เรามาตรึมเลยนะคะ
<laughs> เริ่มมีคนเข้ามาทักทายกันแล้ว คุณบัณฑิตสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีนะคะ คุณนิชาพัฒน์ชอบคุณหมอเก่งทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณบริตนะคะ คุณหมอออมน่ารักมากค่ะ นี่มีคน
อ้าวแหม แฟนคลับมาเร็วจริงๆเลย
ติดตามมาชมแล้ว <laughs> เรียบร้อย
อื้อหือ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห อันนี้เอาให้ดาวอ่านเลยค่ะ
<laughs> ไปแล้วเขินจัง คุณอีส้มซ่าขอบคุณมากค่ะ เอฟ ซี ติดตามวันนี้คุณหมอดาวสวยจังเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
คุณพรทิพย์ ออมเสียงชัดอยู่ท่านเดียว ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs>
อ้าว
ดีแล้ว เพราะว่าอันนี้คือแสดงว่าหวานต้องพูดเสียงดังขึ้นใช่ไหม นี่คือออมกำลังให้ความรู้เรากันเต็มที่นะคะ
ใช่
อืม งั้นในเด็กกลุ่มไหนที่เราจะต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะออม
อ๋อ
คือเมื่อกี้ที่พูดถึงอย่าง เพราะว่าหอบได้ทั้งๆที่ไม่เป็นหอบหืดใช่ไหม
อืมใช
ค่ะ
แสด่งว่าถ้าเกิดว่าเป็นหอบหืดอยู่แล้ว สาหัสกว่าเดิมไหม
ก็ในเด็กที่เอ่อมีโอกาสที่จะมีอาการรุนแรงหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนได้
อืม
ก็อย่างเช่นเด็กเล็กๆนะคะ เช่นเด็กที่อายุน้อยกว่า
ค่ะ
สอง เดือน หรือว่าเด็กที่มีประวัติคลอดก่อนกำหนดนะ
อืม โอ้ลูก
อ
คะอ่า
เด็กจิ๋ว
ืมเด็กเล็ก
หรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคหอบหืดอยู่
อืม
ค่ะ
แล้ว หรือว่ามีโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ โรคปอดเรื้อรัง โรคหัวใจ หรือคนที่กำลังใช้ยาที่กดภูมิต้านทาน
อ๋
อ๋อ
ก็อาจจะมีอาการที่รุนแรง
อ
อืม
มากกว่าเด็กคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นในคนไข้กลุ่มนี้ก็ควรที่จะได้รับการประเมินอย่างใกล้ชิดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ฉะนั้นถ้าเริ่มมีอาการที่สงสัยก็ควรจะรีบพามาในเด็กที่มีประวัติพวกกลุ่มนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วทีนี้ในแง่ของการรักษาล่ะคะ อ้อ เอาก่อนรักการรักษานี่ขอสาเหตุก่อนดีกว่า สาเหตุเรื่องของการติดต่อ
ค่ะ
คงจะต้องอยากรู้กันว่าเอ๊ะ
ติดยังไง
อ่า
จะ เราจะป้องกันลูกเราได้ยังไงว่าไม่ไม่ ไม่ให้ติดต่อ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่เด็กๆเนี่ยเวลาไปโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
เจอเด็กกลุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาก็มักจะติด
อืม
อืมเรารักทุกคนค่ะเราแบ่งกัน
เชื้อมาจากที่โรงเรียนใช่ไหม ใช่ เราก็จะแบ่งเชื้อกันแจกจ่ายกันสนุกสนานเลย ทำยังไงที่จะปกป้องลูกน้อยของเราคะ ไม่ให้ติดโรคพวกในกลุ่มนี้กลุ่ม อาร์ เอส
ค่ะก็การติดต่อของเชื้อไวรัส
วี
RSV นะคะ ก็ง่ายๆเลยก็คือติดต่อผ่านทางการไอ จาม น้ำมูก เสมหะ
เหมือนหวัด
อ่า เหมือนหวัดเลยนะ
อืม
ค่ะ
คะ รวมไปถึงวัตถุหรือว่าของที่ เอ่อ มีน้ำมูกปนเปื้อน หรือมีเสมหะปนเปื้อน
ค่ะ
อย่างเช่นของเล่นหรือแก้วน้ำ
อืม
ช้อนส้อม
ค่ะ
ก็สามารถที่จะติดไปยังคนอื่นๆได้แล้วก็ที่คุณหมอเจอบ่อยส่วนใหญ่ก็จะติดจากคนในครอบครัวนี่แหละ
ค่ะ อ่า
อย่างเช่นจากพี่ที่ไปโรงเรียนอนุบาลแล้วพา
ค่ะ
อืม
มาติดน้องตัวเล็กที่
อ่าฮะ
น้องซึ่งอยู่บ้านเสร็จเลย
บ้าน ใช่ หรือจากคุณพ่อคุณแม่ซึ่งไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยกำลังเป็นหวัดจากการติดเชื้อ
<laughs> เออ ค่ะ
RSV อยู่
ค่ะ
นะคะ รวมถึงเวลาที่เด็กๆไปโรงเรียนไปเนอร์เซอรี่
อือหือ
การใช้อุปกรณ์ร่วมกันหรือว่า
ค่ะ
เอ่อสัมผัสของเล่นร่วมกันก็อาจจะทำให้
ค่ะ
อืม
ติดต่อ
อ่
ใช่ไหมเพ
ได้เหมือน
า
ราะว่าเดี๋ยวนี้เราคง
กัน
เมื่อกี้
ไม่ได้ใช้ช้อนส้อมแก้ว
ใช่
ใช่
แล้วล่ะ
ใช่ แล้วก็คงจะแยกกันอยู่แล้วด้วย
ค่ะ
ใช
ปกติแล้ว
่
ใช่
เรื่องของการสัมผัสเนี่ยเป็นอะไรที่เออเราอาจจะไม่รู้เนาะเพราะว่าปกติ
ค่ะ
อืม
เราก็คิดว่าอันนี้มันติดทางเดินหายใจนี่มันก็น่าจะแบบไอจาม
ค่ะ
ใช่
ซึ่งปกติเดี๋ยวนี้บางทีเขาก็ใส่แมส
แสดงว่า ลูกบง
ใช่
ป้องกันเออ
ลูกบอลของเล่น
ใช
แต่ว่า
่
พวกนั้นก็คือป้องกันได้ไม่หมดมันก็ต้องเรื่องของการ
ค่ะ
อืม
สัมผัสฉะนั้นการล้าง
โทรศัพท์มือ
ค่ะ
มือ
ถือ
เออการล้างมือต้องเข้ามามีส่วน
ค่ะ ใช่เพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่ระยะฟักตัวของเชื้อนี้ก็จะประมาณ
ใช่ไหมคะ
สองถึงเจ็ด วัน อ่า ในช่วงที่อาการอาจจะยังไม่เห็นชัด
อืม
ก็อาจจะต้องเอ่อสังเกตถ้าหากว่าที่โรงเรียนหรือที่เนอร์เซอรี่กำลังมีการระบาด
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวเองก็ควรจะมีส่วนร่วมในการป้องกัน
อ่าฮะยังไงบ้างคะ
เช่น อาจจะฝึกให้เขาล้างมือ
ค่ะ
ทั้งก่อนรับประทานอาหารหรือว่าหลังจากเข้าห้องน้ำ
อืม
ค่ะ
รวมถึงพยายามให้ใช้จานช้อนหรือแก้วหรือภาชนะต่างๆเนี่ยแยกกันอ่า
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีคนในครอบครัวไม่สบายก็ควรที่จะ
ค่ะ
อืม
เอ่อแยก หมายถึงอาจจะไม่ให้อยู่เล่นด้วยกันหรือว่าอยู่ในห้องนอนเดียวกัน
อืม ไม่แบบว่ากอดกันไปกอดกัน
อ่า
ค่ะ
มาหอมแก้มก็ได้ได้รับมันไป
ใช่ ถูก
เอ๊ะการ
คุณได้รับสิทธิ์นั้น
ต้อง
ค่ะการแยกภาชนะเนี่ยจำเป็นไหมคะต้องถึงกับต้องต้มเลยไหมหรือว่าเราล้างปกติก็สามารถทำได้
ค่ะ อ๋อล้างปกติก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่ากำลังมีเบบีอยู่อ่า
ค่ะ
เวลาคนมาเยี่ยมอาจจะต้องคัดกรองนิดนึง ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ใช
มีคนที่กำลังเป็นหวัดไม่สบาย
่
อาจจะให้หลีกเลี่ยงมาเยี่ยมลูกของเราก่อนนะคะ
ค่ะ
เพื่อป้องกัน
คืออันนี้อาจจะไม่ใช่เฉพาะ ไอ เอส วี เนาะเพราะว่าจริงๆ
ค่ะ
อืม
แล้วใจคนเป็นพ่อเป็นแม่บางทีคนมาไม่สบายก็จะรู้สึกเหมือนกันว่าอย่าเลย
ค่ะ ใช
อ่า เรา
่
ขอร้อง
ก็ปกป้องให้เต็มที่นะ
อืม
อืม
คะ
ใช่ไหม
ใจ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนน่าจะดีกว่า
ใช่ แล้วก็ถ้าเอ่อในบ้านก็พยายามทำความสะอาดให้ให้เรียบร้อย
ใช่
พวกกระดาษทิชชู่หรือผ้าเช็ดมืออะไรต่างๆที่ใช้แล้วก็ควรจะทำความสะอาดแล้วก็ไม่
ค่ะ
อืม
ใช้ร่วมกันนะคะ
พวกผ้าเช็ดหน้าอะไรอย่างนี้เวลาซักต้องแยกซักไหมคะจำเป็นไหม
อ๋อ ไม่จำเป็นต้องแยกซักเพียงแต่ว่า
ไม่จำเป็นเนาะสามารถจะซักปนกัน
อืม
ควรที่จะใช้แยกกันนะคะ
ได้ ค่ะโอเคค่ะ
อืมแล้วพอสมมุติว่าอันเนี้ยคือการป้องกันถ้า
อืม
ติดไปแล้วแหละคือเอ้ยอาการเหมือนหวัดเสลดเยอะน้ำมูก
ค่ะ
อืม
ปืดมาเลยทีเดียวมาถึงสมมติเอามาถึงมาเจอป้าหมอดีจังเลยแขกรับเชิญเราเป็นหมอเด็กเราแอบเรียกป้าได้
ค่ะ <laughs> ป้าหมอเจ็บปวดนะเนี่ย
เจ็บปว
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่
ตรวจยังไงบ้าง
อ่า
สงสัยว่าเอ๊ะลูกของเราเนี่ยไม่สบายเป็นหวัดธรรมดา
อืม
อืม
หรือว่ากำลังเป็น RSV หรือเป็นอย่างอื่นนะคะก็มาตรวจที่โรงพยาบาล
ค่ะ
คุณหมอก็จะตรวจ
ค่ะ
ร่างกาย โดยการฟังเสียงปอดนะคะว่ามีเสียงวีดหรือเปล่า
อ่า
มีหายใจเร็ว หอบเหนื่อยหรือ
ค่ะ
อืม
เปล่า มีเสียงเสมหะหรือเปล่านะคะ
อ
คลืดคลาด
ใช่
ื
แล้วก็นอกจากนั้นเราก็สามารถที่จะส่งตรวจเชื้อไวรัสได้โดยตรง
ม
โดยการป้ายที่จมูก
ค่ะ
โดยใช้อุปกรณ์พิเศษที่เป็นลักษณะก้านยาวๆป้ายเข้าไปในจมูก
อ่า ค่ะ
เป็นป้ายน้ำมูก
ค่ะ
ใช่
เนี่ยเหรอ
เพื่อเอาไป
อ่า
อืม
ตรวจหาเชื้อไวรัสนะคะ
อ๋อค่ะ
ส่วนในเด็กที่สงสัยว่ามีปอดอักเสบร่วมด้วย คุณหมออาจจะส่งตรวจเอ็กซเรย์เพื่อดูว่ามีปอดอักเสบหรือเปล่านะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็อาจจะมีการส่งตรวจเลือดในกรณีที่คุณหมอสงสัยว่ามีการติดเชื้อแบคทีเรียร่วมด้วยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ อ๋อก็คือสามารถตรวจยืนยันได้
อืม
ใช่
ตัวที่ confirm ก็คือตัวป้ายจมูกเมื่อสักครู่นี้ที่เราออมบอกนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้เวลาตรวจนานไหมคะ
ก็ประมาณ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง
สี่สิบห้านาทีผลก็จะออกนะคะคือป้ายจมูกจริงๆก็แป๊บเดียวแหละรอส่งผลสี่สิบห้านาทีเท่านั้นเอง่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
ป้ายจมูกแป๊บเดียวหรือเปล่าแล้วแต่น้องยอมแค่ไหน
ก็จะทราบ
<laughs> ค่ะ
<laughs> จับล็อกอะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช่ซึ่งการมาตรวจที่โรงพยาบาลก็จะได้ประเมิน
อุ๊ย ดาวคะนี่คือ
ประเมินอาการอื่นด้วย
อุตส่าห์ใส่ชุด
ลืมตัว
อ่า
อุตส่าห์ใส่ชุดหวานแต่ว่า
ค่ะ
ลืมตัว
ใช่ คุณหมอก็จะประเมินอย่างอื่นด้วยว่าเขามีภาวะขาดน้ำหรือ
อืม
อ่า
เปล่า ดูซึมไหม หรือว่า
ค่ะ
อืม
มีออกซิเจนในเลือดเนี่ยปกติหรือเปล่า
อืม
หรือจำเป็นต้องได้รับการดูแลรักษายังไงบ้าง
ค่ะ อ่าทีนี้เข้าสู่การรักษากันเลยนะคะ
นะคะ
อาร์เอส
ค่ะ
วีนี่รักษาต่างจังหวัดธรรมดาไหมคะเรารักษายังไงกันบ้าง
อืม
ค่ะ ก็ในกรณีที่อาการไม่รุนแรง ต้องบอกเป็นสองกรณีก่อนถ้ากรณีที่อาการไม่รุนแรง
อืม ค่ะ
ก็สามารถที่จะดูแลรักษาที่บ้านได้
อ๋อไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลอืม
ปัจจุบันใช่ค่ะปัจจุบันตัวการรักษา RSV เป็นการรักษาตามอาการ
ค่ะ
ยังไม่มียาเฉพาะเจาะจงในประเทศไทยก็จะเน้นเรื่องของการดูแลประคับประคอง
อ๋อ ค่ะ
อาการแล้วก็ทางเดินหายใจให้ดีขึ้น
อ่
ยก
คือ
า
ตัวอย่างเช่น
ดูดเสมหะ
อ่า ถ้ามี
อ๋อ
ถ้ามีไข้ก็ทานยาลดไข้
ค่ะ
อ๋อหวานเสียงเบา
พาราเซตามอ
ค่ะ
เนาะโอเคโอเคคุณอีส้ม
ลอ่า ก็ทานได้ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ
อ่าฮะ
อีส้มเซอร์
ค่ะ
อีส้มเซอร์โอ้ไม่ใช่อีส้มซ่าเราอ่านผิด
หรือ หรือถ้าเกิดว่ามีมีน้ำมูก คุณหมอก็อาจจะให้ทานยาลดน้ำมูกหรือถ้าคนไหนสามารถล้างจมูกได้
ค่ะ ค่ะ
การล้างจมูกก็จะช่วยทำให้จมูกเขาโล่ง
อ
อืม
ขึ้น
่าค่ะ
คือเคลียร์ยังไงก็ได้
รวมถึงใช่ ใช่ค่ะ รวมถึงให้ยาละลายเสมหะ ยาแก้ไอ ยาขยาย
อืม
ค่ะ
หลอดลม ก็จะช่วยทำให้ทางเดินหายใจเขาเอาเสมหะออกได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถช่วยเหลือน้องได้โดยการให้ดื่มน้ำเยอะๆ
อืม
น้ำก็จะทำให้เสมหะเขานุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ไอออกได้ง่าย
ค่ะ
นุ่มชุ่มชื้น
ขึ้น อ่า ก็จะทำให้เสมหะไม่เหนียวนั่นเอง
<laughs> เหมือนออกมาง่ายขึ้น
แล้วก็
อ่าโอเค
นะคะ
คือกินไม่ได้ก็ให้น้ำเกลืออะไรแบบนี้ไป
อ
ค่ะ
ก่อนื
ม
แต่ถ้าในกรณีที่อาการค่อนข้างรุนแรง อย่างเช่นมี
อืม
อืม
อาการหอบเหนื่อยเยอะ หรือว่ามีลักษณะของอาการขาดน้ำหรือไข้สูง
ค่ะ ค่ะ
หรือน้องรับประทานอาหารไม่ได้
อืม
รับประทานน้ำไม่ได้ หรือในเด็กเล็กมากๆ คุณหมอก็จะแนะนำให้นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
อืม อ๋อในกลุ่มนี้อาจจะต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ
นะคะ ใช่ ซึ่งซึ่งถ้านอนโรงพยาบาลการดูแลที่อาจจะทำได้เพิ่มเติมที่แตกต่างจากอยู่บ้านก็อย่างเช่น คุณหมออาจจะมีการพ่นยา นะคะเช่นยาขยายหลอดลม
อืม ค่ะในกรณีเมื่อกี้ที่บอกว่ามีหายใจเสีย่งวีดอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะช่วย
ใช ใช่ค่ะยาขยายหลอดลมก็จะช่วยทำให้หลอดลมเขาตีบน้อยลงอ่า
อันนี้ดาวจะจับล็อกอีกไหมคะ
<laughs> เราก็มีวิธีการล่อหลอก <laughs> เมื่อเราล่อหลอกไม่ได้เราก็ใช้กำลังค่ะ <laughs> หวานบางทีมันก็จำเป็น
ก็จะทำให้เสมหะเอาออกได้ง่าย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่แต่ถ้าอ่า
ไม่ไม่ต้องตกใจนะคะยังไงดาวก็เป็นหมอไตที่ดูแล
<laughs>
ไม
ผู้ใหญ่เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
่
แต่ถ้าคนไหนเสมหะเยอะจริงๆพ่นยาอาจจะไม่พอต้องช่วยในการดูดเสมหะด้วยนะคะ
ไม่ไม่ล้อเล่นอืม ค่ะ อ่าค่ะ
หรือถ้า
อุ้ยคุณคุณพยาบาลเรามีเทคนิคในการดูในการดูแลค่ะ
ใช่ ใช่ อันนี้ก็จะทำให้เสมหะเขาหลุดออกมาแล้วเขาก็จะหายใจได้ดีขึ้น
อืม
น้องก็จะสบายขึ้นนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
อืม
คุณอีส้มเสิร์ชนะคะ ถามว่าควรจะต้องใช้กระดาษทิชชู่ดีกว่ากระดาษไหมคะ แบบใช้แล้วทิ้งเลยอะไรเงี้ย
ดีกว่าดีกว่าผ้าหรือเปล่าคะ
ดีกว่าผ้าเช็ดหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะดีกว่า
ใช่ไหม
อ๋อ
ไหม
อันนี้เราเดาเอาว่าน่าจะหมายถึงอย่างนั้นนะคะ
อืม
ค่ะ ก็สามารถใช้เอ่อเป็นกระดาษทิชชู่ก็จะทำให้เรื่องของเอ่อไม่ต้องกลับมาใช้ซ้ำก็จะไม่มีการปนเปื้อนในเรื่องของการจับสัมผัส
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ก็จะลดตรงนี้ไป ซึ่งซึ่งก็โอเค
ค่ะ โอเค
แต่ที่เน้นก็คือไม่ว่าจะใช้อะไรต้องล้างมือให้สะอาด
อืม
หลังจากที่เราจามหรือว่าเราเช็ดน้ำมูกเรียบร้อยนะคะ
อ่า เน้นเรื่องการล้างมือ
ล้างมือเสมอ
ใช่ค่ะ
สำคัญ ใช้แอลกอฮอล์เจลก็ได้ใช่ไหมคะหรือว่าล้างมือกับสบู่ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
ไม่งั้นคุณลูกเป็นก่อนแล้วเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านจะเป็นตาม
ใช่ ก็จะติดตามอืมแล้วก็จะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ติดไปที่ลูกคนอื่นๆต่อไป
อืม
ใช่
อะไรอย่างนี้ คุณกุลชลัดนะคะ
ค่ะ
บอกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณนิชาพัฒน์คุณหมอออมน่ารักค่ะ พร้อมกระจุกมาห้าจุกเลยนะคะ
อ่าขอบคุณ
จุบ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 
โอเค
ค่ะ
จุบ
ค่ะ คุณบริดอยากให้คุณแม่ทุกท่านได้ฟังค่ะ ขอบคุณมากนะคะ มาต่อกัน
ทีนี้ดูว่าอันเนี้ยการรักษาคือถ้าเกิดว่าเป็นเยอะแล้ว
ที่ เอ่อ ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้มันมีการแทรกซ้อนอะไรเข้ามาบ้างไหมคะเพราะเหมือนกับ
อืม
อืม
ตัว RSV หลักๆ
ค่ะ
อืม
จะจัดการกับทางเดินหายใจเป็นหลัก
ค่ะ
ค่ะ
เลยทีนี้พูดถึงของตอนแรกที่บอกว่าเป็นแบบถึงขนาดเป็นปอดบวม
ค่ะ
อื
เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ม
อืมค่ะ
อืม
เพราะว่าแทรกซ้อนที่เราเจอได้ค่อนข้างบ่อยของการติดเชื้อ RSV ก็คือการที่ติดเชื้อลงมาที่ทางเดินหายใจส่วนล่างก็คือลงมาที่หลอดลมฝอยหรือปอด
อ่าฮะ
ซึ่งทำให้มีปอดอักเสบหรือปอดบวมใช
อ๋อก็เหมือนกับลงมาถึงนี้เลยไม่ไม่ได้คลอ่กแคลกอยู่แค่นี้แล้ว
ใช่ค่ะซึ่งการดูแลรักษาก็อาจจะต้องให้การเอ่อพยาบาลเพิ่มเติม เช่นในคนที่มีภาวะออกซิเจนต่ำ ก็อาจจะต้องให้
ค่ะ
อืม
ออกซิเจนเพิ่มเติม เช่นให้ออกซิเจนเต็นท์หรือว่าให้ทางจมูก
อ่า
แต่ถ้าคนไหนอาการรุนแรงมากก็จะ
อืมเต็นท์นี่คือยังไงเหรอ
เป็นกล่อง
เป็นลักษณะเอ่อเป็น
ผู้ใหญ่ไม่มี
เป็นเหมือนเอ่อกระโจมที่มีออกซิเจนอยู่ข้างในอ่าน้องก็จะ
<laughs> ใช่ อ๋อสำหรับตัวเล็ก
ใช่น้องก็จะไม่รู้สึกอะไรเพราะว่า
อื ม
ๆอ่า
เหมือนอยู่ข้างในกับคุณแม
อ๋อไม่มีอะไรเกะ
อ๋อ
่
กะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ไม่มีสายระยงระยาง
อ๋อ
ใช่
อะไรแบบนี้
ค่ะ
ใช่แต่
เออฟังดูดีอะอากาศโล่งเหมือนชายทะเลไหม
ใช่
<laughs> ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าคนไหนอาการหนักมากมีปอดอักเสบหรือปอดบวมรุนแรงมีออกซิเจนต่ำเยอะก็อาจจะต้องใส่อุปกรณ์ช่วยหายใจ
อ่าฮะ อืม ค่ะ อ่า
เช่นใส่เครื่องช่วยหายใจทางจมูกหรือว่า
อืม
ค่ะ
ทางหลอดลมคอนะคะ
ค่ะ คุณเคสเกตเก้านะคะ น้องเป็น RSV ตอนอายุสามเดือนกว่า ขอบคุณคุณหมอออม อ๋อ นี่เป็นคุณแม่ของคนไข้ของออมนี่เ
โอ้ คุณแม่ของป้าหมอ
ค่ะ
อง
ค่ะขอบคุณค่ะยินดี
โอเคค่ะ
ฟังดู
ค่ะ
RSV จริงๆแล้วมีอันตรายถึงชีวิตเลยไหมคะ
อืม
ก็จริงๆแล้วสามารถที่จะทำให้มีอันตรายถึงชีวิตได้ถ้าไม่ได้รับการดูแลรักษาอย่างทันท่วงที
อ่า
ส่วนใหญ่ภาวะแทรกซ้อนที่เราเจอก็
อืม
ค่ะ
คือในเรื่องของเสมหะที่อุดตันทางเดินหายใจ จนทำให้ไม่สามารถหายใจได้ปกตินะ
ณัฐ
ค่ะ
คะ
พลค่ะ
รวมถึงมีปอดอักเสบที่รุนแรงทำให้ออกซิเจนต่ำนะคะ
อันนี้ เรามีเรามีคอมเมนต์พิเศษนะคะ อันนี้ถ้าเกิดสังเกตนามสกุลบอกว่า
อืม ค่ะ
ณัฐพลเก้าเอี้ยนนะคะ คุณหมอน่ารักมากขอเป็นแฟนได้ไหมคะ เดี๋ยวนะคะ
<laughs> ไม่ให้เป็นแฟนค่ะให้เป็นสามี เพราะว่าเป็น
อืม
สามีของคุณหมอออมนี่เองนะคะมีการเข้ามาให้กำลังใจกันด้วย
นั่นน่ะสิแล้วแบบเนี้ยตรงนี้เราแอบปิดเสื้อกาวแอบอยู่นะคะ ว่าจริงๆแล้ว
เออ
น้องน้อยเจ็ดเดือนนะคะ อันนี้คือเราไม่ได้นั่งกันสามคนนะคะ
ใช
เราห่นึ่งสองสามเรามีสี่อยู่ในนี้แล้ว
สี่คนเลยทีเดียวนะคะวันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเราอยู่ในนี้นี่เองกำลังดุ๊กดิ๊กกันอยู่
คุณ อ่าคือคุณหมอณัฐพลของเราก็เป็นคุณหมอท่านหนึ่งของหน่วยหัวใจนะคะ ก็ไม่แน่อนาคตเดี๋ยวอาจจะกลายเป็นต้องมานั่งตรงนี้แทนนะคะ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
อืม
<laughs> ใช่
ค่ะ
คุณฮะระยองกินขนมปัง
ใช่ ทำไมชอบคันตัวครับ
ชอบคันตัว เดี๋ยวอันนี้แสดงว่าต้องการจะถามเกี่ยวกับเรื่องเรื่องแพ้เรื่องอะไรแบบ
ภูมิแพ้แน่เลยใช
อ
นี้แน่เลย
่
เดี๋ยวทีมงานเราหลังไมค์กันไปนะคะ
ืม
เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่มีรายละเอียดกันอีกเยอะพอสมควรเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราส่งคำถามไปหาคุณหมอของเรื่องภูมิแพ้แล้วก็เดี๋ยวตอบกลับไปนะคะ
อืมค่ะ อย่าลืมรอรับฟังนะคะ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับ
ค่ะ
อืม
ไปแน่นอน นี่หัวใจมารัวๆนี่ของคุณณัฐพลครึ่งหนึ่งหรือเปล่าคะ
ใช่
เดี๋ยวนี้หัวใจลอยแบบว่า
ลอยกันมาแบบมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้ง
ค่ะ
มากมาย
กันตลอดเวลา
ค่ะ
เราคงไม่อยากให้ลูกน้อยของเราเป็น ทีนี้การป้องกันในแง่ของวัคซีนล่ะคะ
ค่ะ
มีไหมในวัคซีนตัว RSV อะค่ะ
ค่ะก็ในปัจจุบันประเทศไทยจะยังไม่มีวัคซีน
อืมเหมือนวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนาะ
อื
สำหรับ RSV โดยเฉพาะนะคะ
ม เหรอ
แต่คุณหมอเชื่อว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เอ่อหมั่นดูแลความสะอาด
ค่ะ
ดูแลร่างกายเขาให้แข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็ทำตามคำแนะนำที่บอกไปรวมถึงคอยเฝ้าระวังก็จะช่วยทำให้ลูกของเราเนี่ยปลอดภัยจาก
ค่ะ
RSV
อืม
อ่า
ได้เหมือนกันนะคะ
โอเคค่ะคุณเลิศรัตน์
คุณเลิศ
ค่ะ
อ่า
ถามว่าคุณหมอออมถ้าติด RSV ขณะตั้งครรภ์เนี่ย ทารกในครรภ์จะติดเชื้อด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่ติดค่ะ
โอเค ก็เป็นเพราะคุณแม่
ก็อาร์เอสวี ก็มักจะติดตามเอ่อทางเดินหายใจอย่างที่บอกไปจากไอจาม
ค่ะ
อืม
น้ำมูกเสมหะ แล้วก็เชื้อเนี่ยผ่านมาที่ร่างกายโดยผ่านตาจมูกหรือปากเป็นต้นนะคะ
ค่ะ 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 ในกลุ่มน้องๆเด็กที่ติดเชื้อเนี่ยค่ะ หมอออม
ค่ะ
ต้องนอนโรงพยาบาลนานไหมคะ ถ้าแบบต้องเคสที่ในกรณีต้องแอดมิดอะค่ะส่วนใหญ่
อืม
ค่ะ ก็โดย
สมมติวีสมาเลย
โดยแต่ละคนอาการมากน้อยแตกต่างกันนะคะ
อืม อืมค่ะ
ในกลุ่มที่อาการเยอะก็อาจจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน
อ่าฮะ
แต่ถ้ากลุ่มที่อาการน้อยก็อาจจะประมาณ สามถึงห้า วันโดยทั่วไปช่วง
อ่า
หนึ่งถึงสาม วันแรกจะเหมือนเป็นหวัดธรรมดา
ค่ะ
ช่วงแรกคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ
อ่า ฉะนั้นแยกกันอาจจะไม่ได้ไปตรวจก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปอืม
ใช่ พอช่วงประมาณวันที่สี่ ห้า หก จะเป็นช่วงพีคหรือเป็นช่วงที่อาการค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อ่าฮะ
เหมือน
เลย
ค่ะ
เสลดเริ่มเยอะ
อ่าเสมหะเริ่มเหนียวข้นเริ่มเยอะเริ่มไอหนัก
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
ถี่ๆหอบ ช่วงนี้แหละ
ค่ะ
พอเลยประมาณวันที่เจ็ดจะเริ่มเป็นขาลงก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้นอ่า
อ่าเริ่มดีขึ้นหลังวันที่เจ็ด
ส่วนใหญ่ทั้งหมดก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสองสัปดาห์
โอเคค่ะแล้วระยะ
อืม คุณ
ค่ะ
ติดต่อล่ะคะ
คุณเลิศชอบนอนโรงพอค่ะ คุณหมอน่ารัก ไม่ ไม่ดีมั้ง
<laughs> <laughs> มาเยี่ยมกันก็พอ
ค่ะ
เจอกันแบบแข็งแรงก็พอนะคะ
ค่ะ โอเค
ค่ะ
เอ๊ะเวลาการติดต่อล่ะคะ
อืม เดี๋ยวเมื่อกี้ออมยังพูดไม่จบใช่ไหมพอเลย
ค่ะโอเค
อ่าเลยใช่จะถาม
ระยะอาทิตย์หนึ่งอ่า
ค่ะ
ว่าระยะที่มันหลังอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ระยะติดต่อมันมันจากเริ่มไข้เนี่ย มันนานแค่ไหนคะ
ค่ะ
คือถ้าอาการหมดแล้วคือไม่ติดต่อแล้วหรือเปล่า หรือว่ายังไง
ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีเสมหะ ไม่มีน้ำมูกแล้วก็ไม่ติดต่อแล้วค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นหลังวันที่เจ็ดอืม
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ถ้าเป็นเด็กที่ไปโรงเรียนก็แนะนำให้หยุดโรงเรียนหนึ่งสัปดาห์ไปเลย
อ่าค่ะ
นะคะ แล้วก็ระยะฟักตัวของเชื้อก็ประมาณ สองถึงเจ็ด วัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
ค่ะ
อืม
มีเพื่อนในห้องเรียนของน้องเนี่ยกำลังป่วย
ค่ะ
คุณแม่อาจจะไลน์มามีข้อมูลว่าอ๋อเพื่อนในห้องเรียนป่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเฝ้าระวังลูกของเราประมาณ
อืม ค่ะ อืม
สองถึงเจ็ด วัน อ่า
อ๋อ คือมีระยะฟักตัวอยู่ตรงนั้นนั่นเอง
ใช่ค่ะใช่
แต่
นะคะ
ค่ะ
ที่ได้ยินข่าวว่าบางห้องต้องปิดไปเลย
อืม
เพราะว่าติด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 กันหลายๆ
ก็
ใช่
คน
อาจจะมี
บางที
ใช่ไหมคะ
ได้ ใช่ค่ะ
ก็เพื่อแยกเด็กออกจากกันก่อนไม่ต้องเอามาแบ่งกัน
อืม ใช่ไหม เวลาเป็นเนสเซอรี่อะไรเงี้ยมันติดกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ง่ายเนาะโอเค
ใช่ค่ะแล้วก็เคย
อืม
เคยได้ยินไหมคะว่าพอหลังจากที่ป่วยไปบางคนทำไมเหมือนหอบเหนื่อย
อืมใช
ง่ายขึ้นหรื่อกลายเป็นหอบหืด
ใช่ใช่ มันเกี่ยวกันไหมคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาวะแทรกซ้อนในระยะยาวที่อาจจะพบได้ในเด็กบาง
อ่าฮะ
โอ้
คน
ค่ะ ก็คือกลายเป็น
จริงสิ
ค่ะ
หอบหืดไปเลยทั้งๆที่พันธุกรรมไม่มี
ก็ ใช่ ก็คืออาจจะเพิ่มความเสี่ยงในเรื่องของการเป็นโรคหอบหืดในอนาคต
อ๋อ
อืม
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆหลายปัจจัยนะคะเพียงแต่ว่าตัวเชื้ออาจจะมีส่วนที่ทำให้มีโอกาสมากขึ้นเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ โอเค
เหมือนมันไป
ค่ะ
เอง
กระตุ้นขึ้นมาอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้เป็นทุกคนนะ
อืม
ค่ะ
คะ
คุณรัตพลนะคะ สวยๆทุกคนเลยขอบคุณมากนะคะ
อืมเมื่อกี้แล้ว
เมื่อกี้คะ
มันเออ
เมื่อกี้พูดกัน เมื่อกี้หวานพูดมานิดนึงเรื่องไข้หวัดใหญ่ ตอนนี้
ค่ะ
ใช่
ก็มาช่วงปลายฝนต้นหนาวเหมือนกันเนาะ จริงๆมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่หายไป
แล้ว
ตอนนี้
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว
คนไข้ผู้ผู้ใหญ่ยังเจออยู่เรื่อยๆ
เดี๋ยวจะขึ้นอีกหนึ่งระลอกของหน้าหนาว
ใช่
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยไข้หวัดใหญ่ก็มีคนถามมาเยอะเหมือนกันว่าเอ๊ะ
ค่ะ
อาการมันจะแยกยังไงอะคะ กับไข้หวัดธรรมดา
โอเค ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีไข้สูง
อ่า
ไข้ก็อาจจะ สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ องศาได้เลยอ่า
ค่ะ
แล้วก็มักจะมีอาการปวดเมื่อยตามตัว
สูงมาก
หรือว่าปวดศีรษะ
อืม
อาจจะมีลักษณะ เอ่อ ไอหรือน้ำมูกร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ
อาจจะเจ็บคอหรือว่ากินไม่ได้
อ่าก็คืออาการจะ
ซึ่งอาการก็จะต่างจากหวัดธรรมดาทั่วไปใช่ค่ะ
รุนแรงกว่าหวัดธรรมดานะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะแบบปวดเมื่อยตามตัวเยอะ
อืม
ใช่ค่ะ
เพลียแบบลุกจะไม่ขึ้น บางคนมาแบบตาแดงก่ำอะไรอย่างนี้เลย
เอ๊ะแต่ของเด็กนี่คือเราฉีดวัคซีนนี้เราแนะนำเรื่องวัคซีนไข้หวัดใหญ่ยังไงนะคะ
ไข้สูง อืมฉีดได้ไหมคะเด็ก
ค่ะก็ในเด็กนะคะ ถ้าตั้งแต่หลังอายุ หก เดือนขึ้นไป ก็สามารถที่จะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้โดยที่คุณหมอเด็กก็จะเป็นคนคอยดูแลนะคะว่าควรฉีดวัคซีนตัวนี้เมื่อไหร่ยังไงนะคะ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไปนะคะ
ใช่ค่ะ
มีวัคซีนที่สามารถฉีดได้ อันนี้คือเป็นตัวที่ต่างจาก
ค่ะ
RSV
ใช่ค่ะซึ่งค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ย ฉีดแล้วป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคะหมอออม
ต้องบอกว่าประสิทธิภาพของวัคซีนอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า ค่ะ
ก็แม้ว่าจะฉีดวัคซีนแล้วในเด็กบางคนก็อาจจะยังเป็น ไข้หวัดใหญ่ได้เพียงแต่ว่าอาการหรือความรุนแรงถ้าเทียบดูแล้วกับเด็กที่ไม่ได้ฉีดอาการมักจะน้อยกว่านะคะ
อืมค่ะ จะน้อยกว่า อืม อ๋อค่ะ
เพราะว่าอันที่จริงมันมีหลายสายพันธุ์หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ อืม
ก็ไข้หวัดใหญ่จริงๆก็มีหลายสายพันธุ์ทั้ง
อืม
ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่ เอ บี เอช วันเอ็น
อืม
วัน เอช สาม เอ็นสอง
ค่ะ
เอ่อเวลาฉีด
อีกมากมาย
ค่ะ
วัคซีนเนี่ยเขาก็จะเลือกสายพันธุ์ที่เจอบ่อย
ในปีนั้นๆอืมค่ะ
ที่สุดในปีนั้นๆมาให้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
นิดนึงระยะเวลาที่เหมาะสมกับการมาฉีดวัคซีน ควรจะเป็นช่วงเดือนไหนดีคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้มาฉีดช่วง เอ่อ ประมาณเดือนพฤษภามิถุนาช่วงก่อนเข้าฤดูฝนนะคะ
อ่า ค่ะ
ซึ่งปกติในประเทศไทยเราก็มักจะระบาดตั้งแต่ช่วงฤดูฝนเป็นต้น
อืม
อ่าใช่
ไป นะคะ
ค่ะ
อืมผู้ใหญ่ก็แบบนั้นเหมือนกัน
ก็ซึ่ง
ค่ะแล้วก็จะเป็นช่วงที่วัคซีนสายพันธุ์ใหม่กำลังเข้ามา
ใช่แล้วตอน ใช่ใช่อันนี้แหละที่อยากจะบอกว่าเนาะ
ใช
มันเป็นช่วง่ที่เราอัปเดตวัคซีนพอดี แล้วก็สำหรับปีนั้นๆนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
แต่พูดถึงถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ฉีดปีนี้เพราะว่าหน้าหนาวมันจะมีการระบาดอีกระลอกหนึ่ง
อืม ก็ฉีดได้
ค่ะก็ฉีดได้
อืม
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 นะคะ
ค่ะ แล้วปีหน้าค่อย
ก็สามารถปรึกษาคุณหมอที่ดูแลประจำได้เลยนะคะ
อ่า ค่ะปีหน้าค่อยฉีดใหม่ตอนช่วงปี ช่วงปลายปลายกลางกลางปีนะคะ
ค่ะ แต่ไข้หวัดใหญ่ยังดีนะคะมี
อืม
ไหมคะ
ยาสำหรับเชื้อโดยเฉพาะ
อ่าใช่ ถูกต้อง
อ่า
ใช่ไหม ไม่เหมือน อาร์ เอส วี เนาะ อาร์เอส
ใช
วี ได้แต่ประคับประคองอย่าง
่
จริงด้วย
เดียวเลย
ใช่ค่ะ
อีกจุดหนึ่งที่ต่างกันนะ
ใช
ใช่
เพราะว่าไข้
่
ค่ะ
หวัดใหญ่มียาบ้างแล้วแต่ไม่ติดเลยจะดีกว่า
อืม ค่ะ ฉะนั้นถ้า ใช่ใช่แต่ในกรณีที่สงสัยก็คือเข้ามาตรวจแล้วก็รับรับประทานยาก็สามารถที่จะหายได้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในแง่การติดต่อก็คงคล้ายๆกัน
อืม
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะ โอเควันนี้ก็ได้
ใช่ไหมล้างมงล้างมืออีกแล้วปิดแมสนะคะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเค
วันนี้ก็ได้ความรู้กันไปเพียบเลย หัวใจก็มาเพียบเลย ขอบคุณทุกๆคนนะคะใช่ที่
อัดแน่นอัดแน่น กับเสียงแจ๋วๆกับฉากหลังน่ารักน่ารัก
<laughs> ใช่มีความฟุ้งฟิ้งอะชอบฉากหลังวันนี้มากค่ะ
<laughs>
ใช่ถูกเดี๋ยวเราจะต้องมีหมอเด็กมาเรื่อยๆน่าจะดีกว่านะคะ
อืม <laughs> แต่ว่าอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าเราไปที่ไหนกัน เออ อาทิตย์หน้าจะต้องขออนุญาตลา ท่านผู้ชม
งอน
<laughs> กับหวานหวานไว้นิดนึง เพราะว่าเราจะแอบหนีเที่ยวนะคะ
งอนค่ะงอน
เที่ยวหน้าหมอหวานจะฉายเดี่ยวสำหรับเทปหน้า
นี่แต่ว่า ดาวจะพลาดแล้วค่ะเพราะว่าแขกรับเชิญอาทิตย์หน้าของเราเนี่ยเป็นคุณหมอศัลยกรรมตกแต่ง
เป็นชายหนุ่ม
อ่า
อื
น่าสนใจ
มใช
อืม
มาก่เลย
เป็นคุณหมอศัลยกรรมตกแต่งชายหนุ่มด้วยอืม
ใช่แล้ว คือเป็นนายแพทย์ชราชรายุทธนะคะดำรงวงศ์สิริค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนอกจากเป็นศัลยกรรมพลาสติกเนี่ยยังเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดกะโหลกแล้วก็ใบหน้า
อ่าการ
อ
เช่นการ
ปรับรูป
ืม
แก้ไขใช่แล้วรูปร่าง
หน้า อ่า
อ
ใบหน้าคือไม่ใช่แบบว่า
ค่ะ
ืม
แค่ตาจมูกปาก
อ่า
แต่เช่นกรามเช่นโหนกแก้มอะไรลักษณะนี้
ค่ะ
อ
เลยนะคะ
อ่า
ืม
ซึ่งยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคราวหน้าเนี่ยภาพประกอบของเราจะจะต้องไม่น่ารักแบบวันนี้
ตื่นเต้นหรือเปล่า
<laughs> จะไม่ฟรุ้งฟริ้ง
แน่
อาจจะออกไม่ฟรุ้งฟริ้ง
<laughs> อาจจะตื่นเต้นนะคะ
ๆอ่า
ใช่ อาจ
มี
แต่
จะเป็นแนวตื่นเต้น
before กับ after อ่
ใช่
เราในแง่ความรู้เท่านั้น
า
อ่
อ๋
ค่ะภาพประกอบอาจจะ
าใช่
อ
น่ากลัวนิดนึง
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะ ก็อย่าลืมติดตามชมยังไงก็ตามนะคะ แล้วก็สัปดาห์ถัดไปรับรองว่าจะกลับมาเจอกันเหมือนเดิมค่ะ
อืม งอนน่ะงอน
<laughs> อย่างงอนอย่างงอนกันเลย
ดาวแอบหนีเที่ยวนะคะเดี๋ยวคราวหน้าจะต้องมาทวงของฝากกันเผื่อเราจะมีของแจกที่มันแบบ
นิดนึง <laughs> เอิ่ม
เอ๊ะนิดนึง
มาจาก
<laughs> เอ๊ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวติดตามกันชมนะคะ
รีบปิดรายการเร็ว
เดี๋ยวคิดก่อนไงว่าจะอะไรมาแจกแฟนๆทางบ้านกันนิดนึง
อืม
โอเคค่ะ
โอเค
วันนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ สำหรับก้าวทันโรคไลฟ์อย่าลืมว่าเรามาเจอกันเวลานี้เวลาใหม่ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกๆวันพุธนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ